คุณผู้ชมครับมาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับตอนนี้เนี่ยคลายมาตรการคลายล็อกกันเยอะนะฮะแต่ก็ใช่ว่าจะสามารถทำอะไรได้ตามอำเภอใจนะ
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะเรื่องที่มันผิดกฎหมายมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะคลายล็อกหรือว่าคลายมาตรการต่อให้คลายล็อกแล้วทำผิดกฎหมายยังไงก็ผิดอยู่ดีเรื่องของบ่อนการพนันครับช่วงนี้เนี่ยอาจจะกลับมาไม่ว่าจะบ่อนเล็กบ่อนน้อยเจ้าหน้าที่เขาติดตามจับหมดนะครับล่าสุดเนี่ยไปรวบตัวนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับบุกจับนักพนันทั้งหมดเนี่ย8รายด้วยกันไป
ค่ะ
เล่นกัดปลากัน
ค่ะ
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีมาตรการล็อกดาวน์สถานการณ์โควิดเนี่ยไม่มีรายได้
ค่ะ
ไม่รู้ว่ารายได้จากการกัดปลานี่มากน้อยแค่ไหนนะฮะแต่ว่าพอช่วงนี้เนี่ยสถานการณ์ดีขึ้นกลับมาลักลอบกัดปลากันอีกแล้วครับ แล้วคุณผู้ชมดูภาพไปจับกันกลางป่าละเมาะเลยนะครับ แน่นอนครับว่านอกจากความผิดเรื่องของการพนันแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะกลายเป็นคลัสเตอร์ใหม่เอาง่ายๆนะครับต้องระมัดระวังอย่างมากทีเดียวนี่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงด้วยครับนำกำลังเข้าไปมีอาสาสมัครอีก20นาย บุกเข้าไปจับกลุ่มนักพนันในป่าละเมาะในพื้นที่หมู่ที่6ที่ตำบลท่าไร่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ จังหวะนั้นกำลังล้อมวงเล่นการพนันกัดปลากันอย่างสนุกสนานครับ ไปรวมกลุ่มกันอยู่ใต้กอไผ่ในป่าละเมาะแห่งนี้ครับ ระหว่างที่เจ้าหน้าที่เข้าไปจับกลุ่มเนี่ยนักพนันก็วิ่งหนีกันแตกกระเจิงไปคนละทิศละทางครับบางคนเนี่ยเห็นบอกว่ากระโดดข้ามคลองหนีรอดไปได้ สุดท้ายเจ้าหน้าที่สามารถไล่จับตัวได้ทั้งหมดเนี่ย8รายมีของกลางก็คือปลากัด2คู่แล้วก็มีเงินสดอีก140 บาททั้งหมดให้การรับสารภาพครับบอกว่านัดหมายกันมาเล่นพนันกัดปลาเนี่ยทุกวันหยุดเลยฮะ ทุกเสาร์อาทิตย์จะนัดหมายกันมาฮะเล่นกัดปลาแบบนี้ครับต่อเนื่องมา1เดือนแล้วฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาบอกหยุดเล่นไปนาน เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ไม่มีรายได้ พอสถานการณ์ดีขึ้นหน่อย ก็กลับมาฮะ สุดท้ายก็ไม่รอดนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้าไปรวบตัวอย่างที่บอกไม่ว่าจะบ่อนเล็กบ่อนใหญ่หรือว่าจะเป็นการพนันประเภทอะไรก็ตาม นะฮะช่วงนี้เนี่ย ต้องกวาดล้างให้ได้
ค่ะ
เพราะว่ามันเกี่ยวเนื่องกับคลัสเตอร์ใหม่ๆที่อาจจะแพร่ระบาดได้แล้วมันจะหนักนะฮะเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายกันครับในข้อหาลักลอบเล่นการพนันโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับแล้วก็รวมไปถึงความผิดพรกฉุกเฉินและพรบโรคติดต่อด้วยนะครับ